แก่เจ็บแล้วก็ตายไป สัพเพ ธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร และมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา อัตถุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน และสุดท้าย ทุกวังมรณัง ความตายเป็นของที่ยั่งยืน โยมทุกคนทุกท่านครับ โยมมาวันนี้ โยมจงมองคุณโยมพ่อเหวยเย็นใจ เป็นครูเป็นอาจารย์ และเอาพวกเราทุกคนทุกท่านนั้นเป็นนักเรียน ทำไมถึงได้กล่าวแบบนี้ นี่แหละครับ คือเป็นครู เป็นครูในเรื่องความตาย อยากให้ทุกคนทุกท่านได้ปรงกับชีวิต แต่สิ่งที่จะติดตัวเราไปโยมเอ้ยนั่นคือความดี